ถอนฟันมาเพื่อฝังรากเทียม แต่พี่หมอไม่ยอมทำให้ เพราะอะไรวันนี้ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปให้ความรู้เกี่ยวเกี่ยวกับการทำฟัน เพราะความรู้ดีๆ ไม่ควรอยู่ในแค่ห้องทำฟันนะครับ ถ้าคนไข้รู้และเข้าใจการทำฟัน เราก็จะเป็นหนึ่งคนที่ดูแลตัวเองได้ดี จะทำให้เราไม่เสียตังค์กับค่าทำฟันเยอะนะครับ วันนี้ก็มีเคสตัวอย่างที่น่าสนใจเล่าให้ฟังนะครับ เป็นคนไข้ที่ถอนฟันมาจากที่อื่น แล้วก็มาปรึกษาพี่หมอ ว่า พี่หมอครับอยากจะทำรากเทียม ทีนี้ในการก่อนทำการรักษาพี่หมอทุกเคสทุกครั้งเนี่ยเราต้องทำการเอ็กซเรย์แล้วก็ ซี ที สแกนเพื่อดู กระดูกกับดูเส้นประสาทนะครับ ดู structure ดูโครงสร้างของร่างกายต่างๆ ว่ามีอะไรที่ต้องระมัดระวังไหม เคสที่ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือ คนไข้ถอนฟันมาจากที่อื่นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนไข้ถอนเสร็จปุ๊บ แผลไม่ค่อยสนิทดี วันที่มาหาพี่หมอเนี่ย คนไข้ถอนฟันไปเกือบเดือนเอ่อเกือบอย่างนี้คือประมาณเดือนกว่าๆแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือแผลมันไม่สนิทมันดูแบบแปลกๆ พี่หมอก็แน่นอนคนไข้มาปรึกษาจะทำรากเทียมอยู่แล้ว เราก็ให้สแกนแล้วก็เอ็กซเรย์ confirm ว่ามีอะไรอยู่ไหม ก็พบว่านะครับก็พบว่าในแผลที่มันปิดไม่สนิทดีนักนะครับ มีสิ่งที่เป็นเงินเงิน ค้างอยู่นะครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ พี่หมอนอกจาก confirm ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้คนไข้ก็มาหาพี่หมอที่อยากจะฝังรากเทียมนะครับ ก่อนฝังรากเทียมก็ต้องเอ็กซเรย์ ซี ที สแกนก็พบว่าในในในฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับมีขีดขาวๆอยู่เราก็สงสัยว่า เอ๊ะ คืออะไรนะครับ ประกอบกับแผลของคนไข้เนี่ยไม่ได้ดีนักทั้งที่คนไข้เนี่ยถอนฟันไปเป็นร่วมเดือนแล้วนะครับ ก็แอบสงสัยอยู่ ก็เลยบอกคนไข้ว่า ถ้าอย่างเช่นนั้น ถ้าเช่นนั้นนะครับ ในเคสนี้เนี่ย ถอนมาเดือนกว่าแผลยังปิดสนิทไม่ดีนะครับ แล้วก็มีสีเงินเงินอยู่ พี่หมอมองว่าเคสนี้ถ้าโดยมาตรฐานในการจะฝังรากเทียมเนี่ย พี่หมอมักจะให้รอจนครบประมาณ สอง เดือนนะครับ เดือนครึ่งถึง สอง เดือน ดูเหงือกปิดสนิทดีแล้วพี่หมอจึงนะครับฝังรากเทียมให้ เคสนี้คนไข้ฟังพี่หมอมานะ ต้องบอกว่าคนเนี้ย เป็นคนที่มาดูนะครับดูคลิปพี่หมอแหละ แล้วก็บอกว่า อ๋อ ไปถอนฟันมาคลินิกแถวบ้าน ถอนเสร็จปุ๊บ ก็รอประมาณเดือนครึ่ง เดือนกว่าๆมาหาพี่หมอ แล้วก็ฟังคลิปพี่หมอว่าถ้าเราถอนฟันเสร็จ ระยะเวลาในการรอที่จะมาฝังรากเทียมเนี่ยประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนคือเมื่อเราถอนเสร็จปุ๊บรอประมาณเดือนครึ่งสองเดือน แล้วก็มาหาพี่หมอส่วนใหญ่จะได้ฝังรากเทียม ก็คุยกันประมาณนี้นะครับ คนไข้ก็ถอนฟันเสร็จรอเกือบครบแล้วก็มาปรึกษาพี่หมอ พบเอ็กซเรย์พบขีดขาวๆแผลไม่ได้หายดีนะ ทีนี้โดยปกติถ้าเป็นแบบนี้คนไข้ฟังมาเรียบร้อยแล้วถอนฟันมาเดือนครึ่งนะครับ แล้วมาถึงปุ๊บฝังได้เลย แต่ วันนี้ตั้งใจมาฝังเลย แต่พอมาเอ็กซเรย์เป็นแบบนี้ พี่หมอก็เลยบอกคนไข้ว่า ถ้าเช่นนั้นเป็นไปได้เนี่ย ผมขออนุญาตเปิดแผลดูก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรว่ามีอะไรซ่อนอยู่ไหมเพราะแผลมันหายไม่ดี เคสนี้ก็เลยวางแผนว่าถ้าเปิดมาแล้วในส่วนที่สีเงินเงินที่อยู่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นวัสดุอุดสีเงิน หล่นไปตอนตอน ในการ ถอนนี่แหละ แล้วมัน หล่นอยู่แล้วคนไข้ไม่ได้เอาออก ก็มันก็มีเนื้อมาปิดว่ากันไปแล้ว แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เข้ากันกับเนื้อเยื่อร่างกายมันก็จะมีการต่อต้าน แผลซ็อกเก็ตมันก็ไม่ได้กระดูกก็ไม่ได้ขึ้นมาอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับ ก็ควรจะเปิดมา เพื่อเอาอันเนี้ยทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเย็บเก็บก่อน แล้วนัดอีกประมาณเดือนครึ่งค่อยมาฝังก็จะเป็นการชัวร์ที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้พี่หมอก็เลย เอ็กซเรย์เจอเสร็จปุ๊บก็ confirm ด้วยการสแกน สแกนก็พบเลยว่าอ๋อมีตำแหน่งเงินเงินอยู่ตรงนี้ เป็นเศษอยู่ตรงบริเวณตรงนี้อ๋อเมื่อเรา ซี ที เราเอ็กซเรย์เสร็จแล้ว confirm แล้วอ๋อกระดูกมัน ไม่ได้แย่นัก แต่ว่าเนื้อเยื่อไม่ปิดเพราะมีอันนี้มาขวางอยู่นะครับ พี่หมอก็เลยทำการนะครับ ทำการเอาออกให้อ่า เพราะฉะนั้นแทนที่เคสนี้เนี่ยคนไข้น่ารักมากคือดูคลิปพี่หมอแล้วให้ความรู้ว่าเออถอนฟันเสร็จเราประมาณเดือนครึ่งมาฝัง แต่เพลินเกิดเหตุสุดวิสัยมีเศษอมัลกัมเศษวัสดุอุดสีเงินเงินเนี่ยหล่นอยู่แล้วก็มันก็เลยทำให้เนื้อเยื่อไม่ปิดสนิท วันนั้นพี่หมอก็เลยเปิดมาแล้วก็เอาเศษเนี่ยอมัลกัมวัสดุอุดสีเงินเนี่ยที่มันหล่นคาอยู่เนี่ยเอาออกให้เรียบร้อยนะครับเอาออกเสร็จพี่หมอก็เลยคุยกับคนไข้ว่าเนื้อเยื่อมันยังปิดไม่สนิทนะครับปกติมันปิดแหละแต่ว่าเพลินมันมีเอาอมัลกัมอยู่มันเลยปิดไม่สนิทก็เลยขออนุญาตคนไข้ว่าวันนั้นพี่หมอทำให้ก็คือเอาอันนี้ออกให้อย่างเดียวนะครับ อาจจะไม่ได้ฝังคนไข้ก็เข้าใจก็เอาออกมาเรียบร้อยแล้วก็เย็บเก็บเรียบร้อยแล้วก็รอให้เนื้อเยื่อทุกอย่างมันลงตัวทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็น่าจะทำการฝังได้จากนี้เพราะฉะนั้นที่อยากเล่าให้ฟังคือในบางเคสนะครับคนไข้ฟังเรามาอย่างดีเลยนะครับฟังมาอย่างดีว่า ถอนฟันเสร็จปุ๊บแล้วฝังรากเทียมได้ในระยะเวลาเท่านี้ก็เตรียมใจมาเลยเตรียมเงินมาเลยเตรียมอยากจะทำแล้วพอมาเปิดหน้างานจริงมันมีเหตุสุดวิสัยที่ มีอมัลกัมหล่นไปตอนถอนถามว่าพี่หมอรู้สึกว่าโหคุณหมอคนที่ถอนทำไมไม่เอาออกให้หมดอะไรอย่างนี้ก็ตอบต้องตอบว่า พวกนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยครับบางเคสบางครั้งบางคน คือเราก็ต้องตอบว่าในคลินิกต่างๆเนี่ยบางที่มีสะดวกมีที่เอ็กซเรย์มีที่สแกนบางที่ไม่มีหรือบางทีคนไข้เยอะอาจจะไม่ได้ถอนฟันเสร็จไม่ได้เอ็กซเรย์ซ้ำก็เป็นเรื่องที่สุดวิสัยนะครับก็ต้องบอกว่าเราช่วยกันครับเมื่อ เกิดสุดวิสัยแบบนี้ขึ้นก็ต้องบอกคนไข้ว่า ถ้าอย่างนั้นก็พี่หมอจะเคลียร์ให้ก็เปิดมาแล้วก็เอาอันนี้ออกให้แล้วก็เย็บเก็บนะครับแล้วก็ รอระยะเวลาประมาณเดือนนิดๆถ้าทุกอย่างลงตัวเราก็สามารถฝังรากเทียมได้ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลและไม่ต้องถึงขั้นแบบว่าคุณหมอทำไม่ดีไหมไม่ใช่นะครับก็บอกว่าของแบบนี้ช่วยๆกันครับบางทีพี่หมอก็บอกว่าเราก็พยายามช่วยคนอื่นเท่าที่เราช่วยไหวเวลามีสุดวิสัยมาจาก บางทีเราไม่รู้หรอกว่าคุณหมอท่านที่ทำอยู่เนี่ย มันมีความยากแค่ไหนวันที่ถอนอาจจะยากมากๆก็ได้ แล้วถอนแบบ ใช้ระยะเวลาที่ดีที่สุดแล้วในคือเราไม่เห็นหน้างานอะเราไปตัดสินคนที่ทำวันนั้นไม่ได้ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าในเคสต่างๆที่พี่หมอเห็นจากคุณหมอท่านอื่นที่ไม่ว่าทำแบบไหนมาเราก็ต้องบอกว่าเราต้องช่วยกันเนาะเพราะว่าเราจะไม่คุยว่าทำไมถึงเกิดแบบนี้ขึ้นแต่เราคิดเสมอว่าเราจะช่วยเหลือคนไข้จากนี้อย่างไรถ้าเป็นญาติเราถ้าเป็นพี่เราเพื่อนเราก็คิดแบบนี้เสมอนะครับอย่างเคสนี้ก็เหมือนกันก็บอกคนไข้ว่าอย่าไปคิดมากว่าคุณหมอถอนอย่างไรทำไมถึงเหลือไม่ต้องคิดคิดบอกว่าเจอผมแล้วถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวผมเอาออกให้นะครับเคสนี้เคสเคสนั้นวันนั้นเปิดเอาออกให้ไม่ได้ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็เอาออกแล้วก็ขอขอบอกคนไข้ว่า ขอให้รอนิดนึงช่วยช่วยกันนะครับก็ถือว่าช่วยกันนะครับบางทีเราก็อาจจะเป็นคนที่เกิดขึ้นแบบนี้ขึ้นก็ได้พี่หมอมองแบบนี้นะเพราะว่าไม่มีใครที่ทำถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเสมอนะครับช่วยกันได้ช่วยกันนะครับก็วันนั้นก็จบลงด้วยการคนไข้เตรียมใจที่มาฝังรากเทียมก็กลายเป็นว่าพี่หมอเอาตัวเศษอมัลกัมออกให้แล้วก็รอแผลเพื่อให้มัน confirm ให้ดีที่สุดนะครับก็อยากเล่าประมาณนี้ว่า ในห้องผ่าตัดจริงๆหรือบางคนไข้บางท่านนะครับตั้งใจมาทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคิดไว้แล้วความรู้มาแล้วแต่บางทีหน้างานจริงๆพี่หมอต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ในการทางการแพทย์นะครับไม่มีอะไรที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเตรียมใจมาแล้วพี่หมอเตรียมอย่างนั้นมาปูกระดูกมาแล้วมันไม่มีมันไม่เกิดขึ้นมันกระดูกไม่ติดก็มีเพราะฉะนั้น ในการผ่าตัดใดๆในการถอนฟันอย่างเงี้ยเตรียมทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วสุดท้ายไม่ได้ไม่มีไม่เป็นก็ไม่ต้องซีเรียสก็ดูแลกันไปก็ต้องตอบแบบนี้ว่า ทำฟันครับเราต้องช่วยกันช่วยคนไข้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ทำใจร่มๆฟังข้อมูลสนุกๆอย่าคิดมากว่าเออ เรื่องการทำฟันพพี่หมอมองว่าอยากให้คนไข้เนี่ยไม่เครียดนะครับทำเสร็จมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ